ในปัจจุบันมีการเติบโตของเศรษฐกิจรอบกว๊านพะเยา จึงส่งผลทำให้เกิดนายทุนเข้ามาทำการก่อสร้างที่อยู่อาศัยเพิ่มขึ้น และนี่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่ง ที่ทำให้เกิดการบุกรุกกว๊านพะเยาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่หน่วยงานไหนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ถ้าปัญหาเรื่องการบุกรุกกว๊านพะเยาเราจะต้องมีสามหน่วยงานหลักกรมประมงกรมธนารักษ์กรมที่ดินว่าสามหน่วยงานหลักเนี่ยจะต้องทำงานเกี่ยวเนื่องกันสัมพันธ์กันแยกจากกันไม่ได้ว่าทุกคนจะต้องมีหน้าที่ในการช่วยกันรับรองและชี้แนวเขต ซึ่งภาระหน้าที่ก็อาจจะต่างกันบ้างแต่ว่าสุดท้ายก็คือต้องทุกคนต้องหาแนวเขตให้ได้ แต่สำหรับกว๊านพะเยานะครับปัญหามันก็คือว่า มันไม่มีหลักหมุดไม่มีแนวเขตเพราะฉะนั้นเนี่ยกว๊านพะเยาเลยต้องตั้งคณะกรรมการระดับจังหวัดขึ้นมาโดยมีท่านผู้ว่าเป็นประธาน
โฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ นสสาม นสสามก นสสามข ได้ จะต้องเป็นที่ดินที่มีลักษณะตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในกฎกระทรวง ฉบับที่ สี่สิบสาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
ตรงนี้นี่ที่เอกสารที่มีการตรวจสอบดูนี่การบุกรุกเนี่ยส่วนมากจะออกปี สามห้ามั่ง นะครับสามห้ามั่ง สี่ศูนย์มั่งสามเก้า สามสี่ สี่สี่ สี่สาม สี่ห้านะครับที่ตรวจสอบเป็นเป็นแปลงรายแปลงไว้เนี่ย ปรากฏว่าไอ้ตรงนี้ ซึ่งกวานเราเนี่ยมัน เป็นกฤษฎีกาเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ซึ่งเอกสารเหล่านี้ที่ที่ออกที่หลังเนี่ยซึ่งมันระยะเวลาที่ยาวนานพอสมควร นะครับว่าปีสองสี่แปดสองแล้วมาออกปีสามสาม นะครับแล้วก็ ปีสองศูนย์ก็มีนะฮะสองศูนย์ก็มีอย่างเงี้ย ยกตัวอย่างเป็นเป็นต้นเนี่ยปรากฏว่าณวันนี้เนี่ยชาวบ้านเดิมๆเนี่ย นะครับก็มีการขาย ขายที่ดินให้กับนายทุน บางบางรายก็ไปออกโฉนดบางรายก็ยังเป็นนสสามอยู่ส่วนมากนสสามจะเป็นของชาวบ้านทั่วไป แต่ในเรื่องของโฉนดเนี่ยส่วนมากจะเป็นของนายทุนนะครับ
พอเกิดมีการบุกรุกกว๊านพะเยาเกิดขึ้น รัฐจะต้องมีหน้าที่เข้ามา เพื่อที่ตรวจสอบ นายทุนหรือกลุ่มคนต่างๆ ได้ทำโฉนดที่ดินถูกต้องหรือไม่
พื้นที่โดยรวมทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้นประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าไร่ แต่ว่าปัจจุบันนั้นทาง ราชการโดยจังหวัดพะเยาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้มีการสำรวจขอบเขตพื้นที่ ได้ออกหลักฐานหนังสือสำคัญที่หลวงหรือนสลอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าไร่ จำนวนตัวเลขที่แตกต่างกันก็น่าจะอนุมานหรือสันนิษฐานได้ว่า ส่วนหนึ่งก็คงจะเป็นพื้นที่ที่มีการบุกรุกครอบครองนั่นเอง เท่าที่ได้มีการสำรวจตรวจสอบการออกเอกสารสิทธิ์ที่คาดว่าน่าจะเป็นการออกหลักฐาน ทางที่ดินโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายนั้นน่าจะอยู่ ราวๆเก้าร้อยกว่ารายเก้าร้อยกว่าแปลงด้วยกัน ในส่วนนี้ก็จะต้องใช้กระบวนการในการพิสูจน์ ข้อเท็จจริงข้อกฎหมายว่ารายใด ที่ออกโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยก็ที่สุดแล้วคำตอบก็คงจะอยู่ที่การถูก ยกเลิกเพิกถอน เอกสารสิทธิ์นั้นๆนะครับแล้วก็คงจะต้องดำเนินการทางกฎหมาย
แต่สุดท้ายแล้วกว๊านพะเยาจะเป็นเช่นไรต้องขึ้นอยู่กับทุกคนที่ต้องช่วยกันดูแลสอดส่อง ไม่ใช่แค่คอยให้หน่วยงานรัฐเข้ามาดูแลเพียงอย่างเดียว